เอาล่ะค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาทุกท่านด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไมครับนะคะ วันนี้เราจะมีภารกิจมาสร้างบ้านกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย โอเค เมื่อกี้นะว่ามันบั๊กละมั้ง โอ้ย เผื่อไปกดกระโดดอีก โง่จริงๆเรา อันดับแรกทำไม้สติ๊กก่อน เราจะไปตัดหิน ตัดสวย จะไปตัดไม้นะคะ ต้อง แล้วก็หาทำเลดีๆสร้างบ้าน อีกว่าจะพูดได้ก็ วันนี้แหละ คราวที่แล้วพูดแบบเสียงเด็กหน่อย คราวนี้พูดเสียงธรรมดานี่แหละ ง่ายคอดี โอเคมาตัดตัดตัดจึ๊บ โอเค ไม้แถวๆนี้ก็มีแหละ อึ๊บ อืมโอ้ยเกะกะ เห็นไหมพอตัวเล็กแล้วมันก็ลำบากอยู่นะ ไม่ใช่ไม่ลำบาก มันแบบเผลอๆนี่บักง่ายเลย ตายง่ายเลยตัวเล็ก ไอตัวเล็กเอ๋ย อ๋อ ตัดตัด ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ โอ้ยไม่รู้จะสร้างบ้านแนวไหน ตัดตัดตัดไป ตัดบ้านแบบ perfect perfect โอ้ เยอะเยอะ ตอนแรกคิดว่าจะสร้างบ้านต้นไม้ แต่พอคิดไปคิดมาว่าจะสร้างบ้านต้นไม้แล้วเผลอๆตกลงมา ก็ เดือดหมดหลอดง่าย ก็เลยเออเอาสร้างบ้านไอ้นู้นก็ได้วะ แหม โหก็น่าจะเยอะพอใช้ได้ แล้วก็ถ้าจะทำแบบจะขุดมุมขุดเหมืองอะไรก็ไปในบ้าน แล้วก็ทำเป็นไอ้นั้นอยู่ในบ้านเลย นี่ดอกไม้ขึ้นเยอะฮะติดติดติด ปะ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  นี่สวยสวยสวย ที่จริงน่า แถวนี้เป็นทำเลนี่เออสวยสวยสวย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แมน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  นี่สวยอ่ะเออจ้า เอามีลูกกบด้วยเฮ้ยอะไรวะ ตัดตัดอย่าอย่ามัวแต่เล่น เดี๋ยวก็สร้างบ้านไม่ได้เดี๋ยวก็ซวยกันทีนี้ก็ดู ไม่ได้ซวยคนเดียวนะ monster เรานี่แหละจะซวยเพราะ monster แล้วจะสร้างบ้านแถวไหนอ่ะ แถวนี้ผมมันก็มีแต่ไอ้นกเอ๊ะอะไรวะ ไม้เหรอนั้นเออ สุดยอดไม้โคตรอันมาหุมา โอเค จึ๊บเอื้อตกเจ็บเจ็บโอเค จึ๊บนี่โอเค นี่นี่ก็คือจึ๊บเอื้อตก เราต้องสู้ เจ็บอะ เราต้องสู้ค่ะ ชึบชึบ โอเค นี่แต่แถวนี้ไม้ก็มีไม่ค่อยเยอะนะ ตัดไปอีก ตัดตัด โอ้ยทางบ้านอะไรเดีย สมองไปมองสมองสมองไปละ อาหารก็ไม่มีอีกก็ โอเค คืนนี้ก็หาที่นอนก่อน อืม ถ้าอย่างนั้นแป๊บๆขุดอุปกรณ์ใหม่มา ขุดขุด จุบขุดคือจะย้ายถิ่นย้ายฐาน จะทำไมจะทำไม ว่าจะสร้างเป็นบ้านหินดี เออบ้านหินก็สวยอยู่นะ แต่ ทำเป็นไม้ แล้วก็ทำเป็นหิน เออ ต้องไปหินให้เยอะแฮะ แต่พอทำเสร็จแล้วก็ออกมาสวยอยู่นะ แล้วก็เคยทำแล้วไงรอบนึง ตอนนั้นไม่ได้อัดทีไม่ได้เล่นทีก็เอาชีวิตรอดคนเดียวไม่มีงานทำ โอ้ย อึ๊บอึ๊บเออ อยู่ด้วย ขอนะไปนะที่นี้ด้วย นี่คือถ้าตายนี่ก็คือมันเดือดเหมือนไอ้นั้นเลยแบบ ตายก็คือเกิดไม่ได้อะ โอ้โอ้บล็อกไม่พอชิบหาย เออ ชึบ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  มาโอเค เป็นไง ทุยเอามาผิดอีกจะไปสร้างบ้าน โอเค ตรงไหนดีวะ ก็ดันมา เออแถวนี้ก็ได้เออ แถวนี้ก็สวยด้วยเออ ไม่อยากตายก่อนเพราะว่า จะตายแล้วตอนนี้ใกล้ตายแล้ว ต้องเสี่ยงว่ะ ขาหักหมดแล้วตอนนี้ กระดูกไปแล้ว เฮ้ยไอออน ตกใจพวก ไอออนโกเลม ที่ไหนได้ลามะ โอ้กวน กวนมากกวนกวนกวน เฮ้ยเป็นเด็กมันก็ลำบากนะเนี่ย ทะลุได้ไหมทะลุไม่ได้กันนี่โอ้มีการแบ่งด้วยว่าอันไหนทะลุได้อันไหนทะลุไม่ได้ เยี่ยมเถอะเออตรงนี้แหละสวยสวยเออ ไม้ก็เยอะด้วยไม่พอก็ไม่เป็นไรหนึ่ง สองสามเออประมาณสามก็พอละมั้ง ชึบ อืมตรงนี้ก็ตรงนี้ตรงนี้น่าจะได้ไหม ชึบชึบ หนึ่งอืม ก็มันติดแฮะ ยายยายยาย ชึบมาอยู่ตรงนี้ หนึ่งสองอ่ะสามเออประมาณนี้สวยสวยอยู่ แล้วก็อันหนึ่ง ย้ายมาตรงนี้อันหนึ่ง อึ๊บ อ่ะสองอ่ะสาม นี่เลยมั้งตรงนี้ อันหนึ่งอ่ะสองอ่ะสามเออพอได้ เอาให้แทงสี่ สี่แล้วก็ตรงนู้นไม่ถึง นั้นก็ไม่ถึง จะตายอยู่แล้วตอนนี้ต้องหาเนื้อย่างแล้ว นี่แล้วก็ ก็ผิดอีก โอเค จุด โอเคแล้วก็ตรง เอ้ยใกล้ค่ำแล้วใกล้ค่ำแล้ว มั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวไปฆ่าไก่แป๊บ ยังไม่มีอาหารกินเดี๋ยวตาย โอเค มาสร้างบ้านกัน นี่ออก นี่มาเองน่าจะได้อยู่แหละ ไม่พอค่อยขุดหนึ่ง สอง นี้ด้วยหนึ่ง หนึ่ง สอง ตั้งได้น้อยด้วยไง ไม่ต้องกว้างเกิน แต่พอประมาณหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งตรงนี้ก็น่าจะพอ สีอะไรเนี่ยดูดู สร้างบ้านเหมือนคนกะ ไม่เอาไม่ บ้านคนกะไม่ค่อย ได้ไหม ถ้าเป็นของกระจกแต่ตอนนี้มันก็มีตาอยู่ อะไร นี่ก็ ห้าเซน เพื่อตกตายไม่โง่มาก ขุด นี่ ขุดมา มาขุดมา ก็ตายแหละ ขุดละ อาหารเริ่มไม่ค่อยมี ขุดขุด นี่คิดว่าจะสร้างบ้านให้เกิดลูกค้าแบบนี้ เกิดมาแบบนี้ เรื่องมันแสบนะไม่ได้ ตัวนี้ไม่ใช่ มัน อันนี้ไม่ใช่สวยนะมันแบบรีบรีบไงมันก็เลย มายิ่งกว่าห่วยแตกซุปเปอร์ห่วยแตก แต่ก็ ดีใจที่สร้างบ้านได้ก็แล้วกัน นั่นไงแม่งไม่ตายยากเป็น ใกล้ค่ำแล้วโว้ยสร้างบ้านสร้างบ้าน เรากลัวเลยไม่ใช่ไม่กลัวที่ขาสั่นอยู่นี่ หัวจะวายใจใจจะวายตาย โอเคกันไว้ก่อนเดี๋ยวมี monster เข้ามา ก็ขุดขุด ตรงนี้ จุด ทำไมไม่กลัวหรือกลัวสิจ๊ะ แหม อาหารก็ไม่ใช่มีอ่ะ ไม่ได้อีกก็ ไม่ไหวไม่ไหว เอาเอาทอดมาปักตรงนี้ แกะออก นี่ด้วย อันนี้ด้วยเออแล้วก็เอามานอนก่อนดีกว่า เดี๋ยว monster มา ที่ เขียนนอน ไม่ใช่โคมโคมโคมมานะ โอเค ก็เออ ไปไป กินก่อน ว่าทำนี้ลึกไหมว่ามี monster ไหม จิ้งจกแกไม่ต้องมาร้องก็ได้ ก็ดีใจถ้าแกจะไม่มาร้องนะ เออกดหินไปเอาวันนู้นได้เลยดีกว่า จะตายอยู่แล้ว เสียวไส้ ครับทีไรเสียวไส้ทุกที โอ้ย มา ขุดมาให้หมด ขุดขุดขุด โอ้หินก็ไม่ใช่หายากนะแต่มันลำบาก มันถ้าใช้มือขุดมันก็ไม่ดอก ลำบากตรงนี้แหละไม่ลำบากไร เอาเอามาเอามาให้เยอะเลย เยอะมากก็ดีเอ้ยได้เสียงหมู โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเอานี่ไง สวัสดีจ้าหมูฉันขอโทษนะฉันหิวแกะ เฮ้ยยังไงยังไง ชอบหมีหมี หมีมันต้องตัวแบบนี้ใช่ไหมไอตัวหมีหมี โอ้ยจะตาย ขุดขุด โอเคทำประตูเลย แบบนี้แบบนี้ไม่ เจ็บแน่ โอเค ประตูฮาตาลิมา โอ้ แกจะตายแล้วตอนนี้ ชึบ ปึ๊บปึ๊บอืม มา ทำ ชึบก่อน ชึบ ชึบโอเคโอเคโอเคมา เริ่มต่อ โอเค ไว้ตรง นี้ก็แล้วกัน โอ้จะ ตายอยู่แล้วโอ้แบ่งแบ่งแบ่งวะขี้งก แค่นี้ก็รู้แล้วเอาไป โอ้ยจะตายอยู่แล้วตอนนี้อาหาร จะไม่รู้จะมีอะไรเสียอีกไหมตอนนี้ อ๋อมีสิจะเสียชีวิตแล้วตอนนี้ โอ้ เฮ้ยปาไปสองนาทีแล้วเว้ย สร้างบ้านหลังเดียวแม่เว้ย ปาไปกับ part หนึ่ง แต่ก็ยอมหน่อยนะยอมดูยอมดูหน่อยนะ จะตายอยู่แล้ว โอเค ยังไม่ได้มาโกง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 ที่ เกลียดโกงอะ เฮ้ยเกินหนึ่งนาทีได้ นาทีนี้มันก็ไม่ได้อีก ก็ไม่ใช่ว่างอีกเฮ้ยทำไงวะ หาหาถ้า ถ้าแบบแบบเล่นมินิเกมใช่ไหมเพราะว่าไปอย่างแหม สามารถแบบจบ part ได้เลยอันนี้มันจบไม่ได้อีกก็สวย สวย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 อะไรตอนนี้ว่าวันนี้ เฮ้ยเสียงกินเปลี่ยนไปเว้ยมันมันงอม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  สมจริงมากขึ้น อะไรวะ บ่นกับตัวเองอีกว่าเซ็ง มาอุตัวเอง นี่ สร้างบ้านเพื่อนเขาสร้างแค่ part เดียวก็เสร็จ น้อย ปาไปสอง part เลยไม่เอา part เดียวเนี่ยไง โอเคแล้ว part ต่อไปจะทำอะไรทำสวนดีไหม เออน่าจะดีอยู่แหละ นี่ ขุดขุด โอเคตรงนี้น่าจะพอไหวอยู่แหละเอาขุดมา อืมดินหินนี้ก็โอ้เซ็ง โอ้ ก็ไม่ติดหินนี้จริงดิ เออหินนี้บ้างก็ดีเว้ย จุดทัดมาก่อนโอ้ยปวดท้อง ตายอยู่ละปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคมานี่ มานี่มา ปึ๊บปักไว้โอเค ขอเวลาตัดขุดหินแป๊บหนึ่ง เอาเป็นว่า